แผ่นพิมพ์กระโดดอีกละวันนี้ <laughs> น่าจะได้อยู่ประมาณสักสามโลนะฝรั่ง นี่แหละครับ ปีหน้านะครับที่จะลอกลอกฝั่งนู้นนะครับ ติดกับป่ายูคา จะลอกฝั่งนั้นคือจะเอาให้ได้ห้าร้อยต้นนะครับ เป็นพันธุ์ฝรั่งนะครับ จัดไปจัดไปดูบอกน้องบ่าวเพชรบอกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือกระชังนะครับ กระชังที่จะอนุบาลปลานะครับ นี่คือบ่อที่จะจะอนุบาลปลานะครับ อนุบาลลูกปลาเนี่ยขุดเองทำเองนะครับ ขุดเองทำเองบ่ออนุบาลปลาเนี่ยสุดยอดในการลงมือทำเองนะครับ ทุกขั้นตอนใช้แต่รถแมคโครลอกเริ่มแรกนะครับ ที่มาพูนดินเนาะที่นาก็ลักษณะเดียวกันกับบ้านผมนะครับ
ไปพาไปดูดอกมูชิง
ที่นาใกล้ๆกัน มูซานคิงนะครับเอาเราจะไปดูกันเพื่อนๆอ่าอาจารย์ผมจะพาไปดูมูซานคิงแล้วนี่คือความฝัน อันนี้ข้าวเหนียวดำเนาะเอ้ยไม่ใช่ข้าวข้าวข้าวมะลิดำข้าวมะลิดำนะครับ ดูเลยครับ เม็ดสีดำเหมือนข้าวเหนียวดำเรานะอ่าเมล็ดสีดำนะแต่เป็นข้าวหอมมะลินะ อันนี้คือพันธุ์ใหม่นะครับ ที่กำลังเอามาขยายพันธุ์นะครับ
ดอกอะไรบ้างไอ้เรื่อง
มะลิดำ
เนี่ย
นะครับ เหมือนกับข้าวก่ำนะครับ เหมือนกับข้าวเหนียวก่ำข้าวดำเรานั่นแหละนะครับ แต่มันเป็นข้าวมะลินะข้าวหอมมะลิ แต่เมล็ดสีดำนะกำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับ
ของไอ้
เนี่ยสั่งพันธุ์มานะครับ สั่งพันธุ์มาตอนนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่
ที่แกไปเอาไม้ไผ่มาค้ำอะ
นี่คือที่ประสบความสำเร็จคือปลูกเจ็ดสิบต้นนะครับ ตายอยู่ต้นเดียว
ของไอ้ในหนองบุญมากงานอะไรของหนองแรด
นะครับ
งานไอ้ตัวเรียนน้องเขาได้เหรอ
เขามาเชิญไปอยู่
ใช่ตอนนั้นเขาได้ผลผลิต
ใช้สปริงเกอร์สามหัวนะครับ
หลายปีแล้ว
สปริงเกอร์สามหัวเลย
ตลอด
อันนี้คือยังไม่พร้อมที่จะเปิดสวนนะครับ
ไม้ไผ่ก็
ก็จะทำให้เข้าสู่ระบบให้ดีให้สวยงามก่อนนะครับ แล้วจะเปิดเป็นที่มาดูงานมาเยี่ยมชมนะครับ สวนก็คงจะอีกปีหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่เหรอมันคนละแบบดอก
อ๋อดอกก็คนละแบบเลยคนละอย่างเลย
เออ
เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ฉีดยืดดอก เพราะว่าเนี่ยเรา
อ๋อต้องฉีดยืดดอกอีก
เรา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 ใช้ไอ้ไอ้นั่นมันฉีดคุมใบเยอะไปหน่อยหนึ่งดอกมันจะสั่นมันต้องฉีดยืดมันต้องฉีดยืดมันถึงจะนั่นเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
อืม
ถ้าไม่งั้นเอาใบไม่อยู่
มูซานคริง
ฉีดสารแพคโคเนี่ยพวกนี้ถ้าลองเราไม่นั่นดอกมันจะฝ่อ
อืม
พวกนี้ต้อง เอาจิ๊บเอาเอาเอาจิ๊บมาฉีดมันถึงจะยืดดอก
อื
ต้องฉีดจิ๊บสักสามสามครั้ง
ม อ๋อ
มันยืดดอกได้ทำงานการดอกมันจะสั่นกึกๆอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไม่ได้อ่าเพราะว่ามันเจอสารเพคโค
อ๋อ
พอพวกนี้มันต้องใช้สารเพคโค
สารแพคโค
อ่าสารเพคโคเนี่ยเขาจะคุมยอด คุมยอดคุมใบไม่ให้มันแตกใบอ่อน มัน
อืม
อันนี้เราก็ต้องฉีดใช่ไหมต้นโคนต้นเนี่ย
ถึงจะทำ
สี่หัวเลย
โคนต้นโคนต้นนี่ก็เขาจะฉีดส่วนใหญ่เขาจะฉีดพวกยาเชื้อรา
ตอนรรอบแรกเลยใช่ไหมคะ
ยาเชื้อรา
เออไม่เขาจะฉีด
รอบ
สองเดือนสองเดือนครั้งหนึ่ง
ก็เห็นเห็นว่าสีต้นมันข้างล่างมันจะแตกแตกไง
อ๋อไอ้นี่มันเป็นเกิดจากไอ้ราดีพวกไอ้ไตโคโรมา
ๆอ๋อไตรโคโรมาและเชื้อราดี
เออมันจะใช่มันจะคุมรักษา โคนให้เขาไม่มีพวกเชื้อรา
อืม
พวกราพวกไฟท็อปพวกอะไร
อืม
แตกรายงาน
เนี่ย เราถึงต้องใช้สาร
อืมถ้าเป็นพระนี่ได้ราคาดีเนี่ยแตกรายงานขนาดนี้ แน่นอนนะครับ น้องบ่าวบอกว่าต้นยังเล็กทำไมเอาลูกไวจังทดลองครับปีนี้
น้องเขาอยู่สวนทุเรียนไง
เขาเฝ้าสวนทุเรียนอยู่จังหวัดตราด
เขาจะให้น้องบ่าวมา เออ ปลูกทุเรียนให้อยู่
ก็อยู่ มันก็อยู่มันก็อยู่อยู่ใกล้เนาะของเราก็คัดสรรเอาเฉพาะต้นไหนที่ว่ามันเอาได้
อ่าสมบูรณ์
แต่ตรงไหนเรายังเอาไม่ได้เราก็ยังไม่เอา
ใช่ต้นที่สมบูรณ์จริงนะค่อยเอา
อ่า แต่แต่อย่างเงี้ย
ต้นนี้กระดกมาก
เราเอาได้เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่กล้าเรียนรู้เราก็ไม่รู้ไม่รู้สูตรสักที
ใช่ ดกมาก จะดกไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห
ต้นนี้ดกมาก
ประมาณสองสามปีต้นนี้อันนี้เข้าปีที่สี่ไหม
ก็อายุเท่าเท่ากันหมด
เท่ากันหมดเลยเข้าปีที่สี่
ใช่ สามใช่เขาปีสี่
เข้าปีที่สี่นะครับ เข้าปีที่สี่ ดกมาก